สวัสดีค่ะ ป้าปณิธานนะคะ อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบทับสาม หมู่หนึ่ง ตำบลนาท่อม ก็ขอบคุณที่เลือกป้าเป็นต้นแบบ ของเศรษฐกิจพอเพียง เดี๋ยวเราก็เดินไปดูอะไรที่เรามีเล็กๆน้อยๆตามภาษาคนแก่นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเลี้ยงเลี้ยงปลาค่ะ เลี้ยงปลาเลี้ยงเลี้ยงไก่นะคะ
น้องไม่ลงดูนะ
ก็จะมีคอกไก่
น้องไม่ลง
มี อนุบาลเล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุบาลลูกปลาค่ะ
อนุบาล
<laughs> ก็จะมีอนุบาลลูกปลาอยู่ตรงนี้
อนุบาลลูกปลาแต่ว่ามีตัวใหญ่อยู่ในตู้
นี่ค่ะอนุบาลมองเห็นแล้วนะ
มันต้อง
ก็เป็นบ่ออนุบาลลูกปลา ก็เราก็จะมีเป็นเอ่อขยะเปียกซึ่งเอามาทำปุ๋ยอยู่ด้านนี้ค่ะ มาทำปุ๋ยไปทำโปรตีนให้ไก่ ทำโปรตีนเสริมโปรตีนให้ไก่ นะคะ ก็โดยใช้ขยะเปียก ซึ่ง ก็จะมีในครัวเรือน ซึ่งขยะเปียกในบ้านแล้วก็พวกเศษหญ้าเศษอะไรเราก็จะรวมไว้ที่ตรงนี้ ถั่วพลู ถั่วก็จะอยู่ด้านโน้นนะหัวแตง อันนี้ถั่วพลูเนาะไปดูแตงตรงนี้นิดนึง แตงตอนนี้กำลังออกออกลูก ก็มีฝรั่งสีแดง พอดีมันยังอ่อนอยู่ นะคะมีฝรั่งสีแดง มีลูกอะไรลูกมุก <laughs> ตรงนี้มีลูกมุก แล้วก็มีถั่ว ก็มีฝรั่งแดงที่เพิ่งเริ่มปลูกอีกหลายต้น จะมีพวกผัก ฟักทองอะไรนี้ฟักทองฟักเขียว แล้วตรงนี้ก็มีปุ๋ยหมัก อันนี้เป็น อี เอ็ม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อี เอ็ม ค่ะ อี เอ็ม เอาไว้ เนี่ย อี เอ็ม ก็ ก็จะมีใส่แกลลอนเอาไว้ เก็บใส่แกลลอนเอาไว้ ซึ่ง ก็เป็นผักที่เรา ปลูกไว้แบบเราไม่ต้องปลูกบ่อย คือปลูกครั้งหนึ่งก็จะกินได้ตลอดหลายๆปี นะคะ มาทางนี้ก็จะมี มีต้นอะไรเอ่ย มีกระลิงปิงเงาะเริ่มตกลูกก็จะมีมังคุด แล้วก็มี มีที่นั่งพักร้อน <laughs> มีมังคุดเริ่มตกลูกอีกสักสองเดือน แต่ว่าอันนี้น่าจะเดือนหน้าก็กินได้ละ
ต้นเลย
โอ้ต้องห่อ ถ้าไม่ห่อนี่
แมลงกินหมด
แมลงวันทองจัดการ ซึ่ง ปกติเราก็จะเลี้ยงด้วยหญ้า เป็นหลัก นะ เลี้ยงด้วยหญ้าเป็นหลัก เดี๋ยวให้อาหารมันมันจะขึ้นมาให้ดู ถ้าปลาเล็กก็จะเลี้ยงด้วยหมูแดง จุลินทรีย์จากปลวกซึ่ง อาหารของมันก็จะเป็นพวกข้าว อันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเติมอาหารให้มันละ
อ๋อต้องเติมข้าว
ใช่ค่ะ ต้องไปเติมข้าวให้มันแล้วมันจะหอมเหมือนผักเสี้ยนดองเลยนะ เนี่ย ก็จะเอาข้าวมาเติม ที่ทำอยู่นี่ก็ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว นี่จะเป็นสิ่งที่ เราก็จำมาตลอด แล้วก็ใช้ชีวิตโดยยึดหลักนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรก็ตาม เราก็จะคิดถึงส่วนรวมเป็นหลัก แล้วก็ครอบครัวเป็นรองถ้าในปัญหาส่วนรวมแล้ว แต่ครอบครัวเราก็ ต้องถือเป็นหลักในหน้าในการงานในหน้าที่อย่างอื่นๆ ถ้าครอบครัวดีส่วนรวมก็จะดี อันนี้เป็นสิ่งที่เรายึดถือแล้วก็ปฏิบัติมาตลอด ทีนี้จาก ช่วงชีวิตที่ผ่านมาระยะแรกๆก็จะ ขายน้ำเต้าหู้ในเมือง อยู่ประมาณ ยี่สิบ ปี ในพัทลุงประมาณ ยี่สิบ ปี หลังจากมีครอบครัวมาอยู่ที่นี่ ก็ประมาณ ยี่สิบ ปี ซึ่งตอนนี้ก็อายุ เจ็ดสิบ แล้ว ก็ลูกก็โตขึ้น ก็ส่งต่ออาชีพที่เรามีอยู่นั้นให้ลูกไป แล้วก็มีที่ดินแปลงเล็กๆ สองสาม ไร่ตรงนี้ ก็มาทำสวนตรงนี้ ซึ่งก็ไม่ได้มืออาชีพ ก็จะทำไปแล้วก็สรุปบทเรียนไปค้นคว้าไป ซึ่งปัจจุบันก็จะมีเตยเป็นหลัก ตั้งแต่มาทำก็ยึดเตยเป็นหลักนี่แหละ เพราะว่าเราก็ทำอย่างอื่นไม่เป็น ก็เป็นอาชีพที่มีรายได้ถึงไม่เยอะ ก็เราก็อยู่ได้แบบสบายๆ เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็รายได้จากเตยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท นะ แต่ว่ารายจ่ายของเราก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะเราเลี้ยงไก่แค่ ยี่สิบ ตัว เราก็สามารถอยู่ได้แล้ว เก็บไข่วันหนึ่งห้าฟอง เจ็ดฟอง ซึ่งเราก็พอกินพออยู่ในบ้าน ปลานี่ก็โอ้โหเยอะกินได้เต็มที่ นะคะ มีปลาแค่สองกระชังนี่เราสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้สบายๆ ก็ไม่ได้ถือเป็นรายรายได้อะไร เพียงแต่ว่ามันเป็นการลดรายจ่าย จะไม่ได้ทิ้งอะไรเลยนะคะ หญ้าที่มีอยู่เนี่ย ตัดเตยไปก็ถอนหญ้าไป หญ้านี่ก็เอาไปเลี้ยงปลา เลี้ยงปลา ทำเป็นอาหารไก่ บางส่วนสับสับสับลงไปเป็นอาหารไก่ นี่ก็จะเป็นอะไรซึ่ง เป็น เป็นตัว ลดต้นทุนของที่นี่นะคะ ลดขยะนี่ก็จะไม่เคยทิ้งเลย ก็อันนี้ก็จะทำให้เราไม่ ไม่ต้องซื้อปุ๋ยซื้ออะไรมาก มันสามารถที่จะจะช่วย เป็นปุ๋ยในที่ดิน แล้วก็ มีไม้ฟืนใช้นะคะ ก็จะมีไม้ฟืนใช้ แล้วก็มีผลไม้อะไร มีเงาะมีอะไร มะพร้าวมังคุดมีหลายๆอย่างซึ่ง เหลือจะกินเราก็จะขายก็ปีหนึ่งก็ขายเล็กๆน้อยๆแจกเพื่อนบ้านบ้าง อยู่โดยที่พึ่งพาตนเองเป็นหลัก เออที่ทำมานี่ก็ถึงไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ก็มีบางส่วนที่คิดว่า หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้ทำเหมือนเราอย่างเช่นขยะที่เราเอาไปขยะเปียกที่เราไป เพาะให้มันเป็น โปรตีนสำหรับสัตว์โปรตีนไก่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกปลาบ้างอะไรบ้างถ้าเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนบ้านหรืออะไรที่ต้องการจะขยายพันธุ์ปลาหรืออะไรมาแบ่งไปเลี้ยงก็ได้นะคะก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็ทำไปตามภาษาคนแก่นี่แหละค่ะนะคะถ้าใครจะมาแบ่งปันอะไรก็ยินดี นะคะยินดีสวัสดีค่ะ